สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ เกวลิน ดำเนตรค่ะ CEO บริษัท CA อาหารสดแช่แข็งนะคะ บริษัท CA ของเราเริ่มต้นจากตู้เล็กๆ เป็นตู้ครัวชุมชนนะคะ จนทุกวันนี้เติบโตมาเป็นบริษัทอาหารสดแช่แข็งที่มีร้านค้ามากกว่า 2,000 กว่าร้านค้านะคะ ตอนนี้ของเราจะมีทั่วภาคอีสานเลย ท่านใดผ่านไปผ่านมาจะเห็นป้ายบริษัทของเราตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ธุรกิจของเราจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อาหารสดแช่แข็งนะคะ ของเราจะมีทั้งอาหารสดแช่แข็งแบบขายปลีกครึ่งกิโล แล้วก็เป็นกิโล ของเราจะเน้นอาหารสดแช่แข็งที่สามารถหยิบจับได้ง่ายก็คืออาหารที่ทำกับข้าวได้ก็คือพวกไก่ชิ้น ไก่หั่นแกง อาหารสดแช่แข็งของเราก็จะเน้นพวกหมูบดอนามัยค่ะ แล้วก็หมูปิ้งนมสดอย่างเงี้ยค่ะ หลากหลายอย่างนะคะ จะมีพวก CP ไส้กรอก CP แล้วก็ข้าวกล่องเบทาโก จะมีพวกข้าวกล่องที่สามารถเวฟทานได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพวก หมูยอ แล้วก็ลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น หมูกระทะชั่งกิโลก็จะมี 3 ชั้นสไลด์ แล้วก็หมึกบ้างหมึกวง แล้วก็พวกตับ แล้วก็ปลาหมึกกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเหมือนกันค่ะ มีเยอะเยอะหลากหลายสินค้าของเราหลากหลายมาก น่าทานมากค่ะ ของเราจะเน้นคุณภาพนะคะ สินค้าของเราคัดจากโรงงานที่มีคุณภาพ แล้วก็เน้นคุณภาพในเรื่องของอาหารสดนะคะ ถ้าไม่สดยังไงเราก็ไม่ขายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดู แล้วก็สนใจจะร่วมธุรกิจกับเราก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรของบริษัทนะคะ 043001416 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์ก็จะเป็นเบอร์ 0657426665 นะคะ สนใจก็โทรเข้ามาได้ค่ะ การบริการของเราเน้นคุณภาพนะคะ แล้วก็การใส่ใจลูกค้าที่ลงสินค้ากับเรา อันนี้เราจะมีการสอบถามอย่างต่อเนื่องหรือว่าเข้าไปรีวิวร้านค้าที่ขายสินค้าของเราทุกวันที่มีการจัดส่งสินค้านะคะ อันนี้จะเป็นร้านค้าต้นแบบของเรานะคะ เราจะทำเป็นร้านค้าต้นแบบของเราก็จะมีพวกหมูตัก ชั่งกิโล มีผักสด มีน้ำจิ้มของเราจะมีน้ำจิ้มให้นะเป็นของบริษัทเราเลยค่ะ ร้านค้าของเราตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 92 หมู่ 15 นะคะ ซอย 6/7 ค่ะ หนองขามนะคะ ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ธุรกิจของเรากำลังเติบโตนะคะ ตอนนี้คือทางบริษัทของเราต้องการพนักงานเยอะมากก็คือทีมเซลล์ทีมขายนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเป็นพนักงานขายก็สามารถโทรสอบถามเราได้ที่เบอร์ 043001416 นะคะ สอบถามเข้ามาได้ ตอนนี้เราต้องการทีมขายเยอะนะคะ ไม่จำกัดจำนวนค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ